การพากย์ครั้งแรกของลุงเคนนั้นจะเป็นอย่างไร <laughs> จะตายก่อนพากย์เสร็จหรือไม่
อืมชุดฉันอยู่ไหนนะเฮ้ปาเปรัสเห็นชุดของฉันไหมอ่ะชุดสูท
เอ่อ ฉันก็ไม่เห็นนะพี่ชาย
ฉันเอาไปไว้ไหนนะเอาไว้ตรงนี้หรือเปล่านะเอฉันจำได้ว่าฉันเอาไว้ตรงนี้หรือเปล่าเออ
อืม เออ อืมซานเขาอยู่ไหนนะหวังว่าคงไม่เห็นแล้วใช่ไหม อ้ายอย่างนี้สิ หาเจอจนได้นะ
นี่เธอเอาชุดของฉันไปใส่งั้นเหรอ
มันก็ใช่อะสิ
เฮ้ย
อืม
นี่จริงๆเลยนะนี่นะ
อ้าว เล่นแรงไปแล้ว
นี่ขอขอชุดของฉันคืนได้ยัง
ไม่ให้
ได้ก็จริงๆเลยนะ
นี่ไง
เออ
อืม
เออจะให้คืนไหมเนี่ยตกลง
นี่ นี่ เด้ไปแล้วไม่อยู่แล้วเว้ย
เออเจ้าเด็กบ้า
นี่น่ารักอ่ะ ชอบพูดนี้จังเลย น่ารักอ่ะ